เตรียมตัว
นี่ด้วย นี่ดูได้วิ่ง วิ่ง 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 นี่ วิ่งโอ้โห วิ่ง
โอ้
วิ่งอ่ะพี่กูก็ถึง
สิ่งนี้
เอ้าแล้ววัว
พี่คุณเร็วกว่าแล้วนะ
อ้าว โอ้โห นี่ มี
วิ่ง
นี่ แต่คุณ นี่ก็วิ่ง ไอ้นี่ก็วิ่ง
วิ่งเลยวิ่งเลยพี่คุณ
ไอ้นี่ก็วิ่ง วิ่ง
ดูก่อนดิ
ว้าวมามา คุณเอา โอ้โห วิ่งแล้วคุณ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ นั่นตัวอะไรอ่ะ โอ้เดี๋ยวนี้วิ่ง
ไม่กูจะนานนะพี่
โอ้ยดูเดี๋ยวนี้วิ่งไปแล้วโอ้
ไม่กูจะตามน้ำพี่ ไป
เดี๋ยวนี้วิ่งไปแล้วพี่คุณเดี๋ยวนี้วิ่งไปแล้ว โอ้ยเอาทำไมมันถอยหลังอ๋อนั่นไงเลข10อ๋อ เดี๋ยวนี้ชนะ
เช็ค
โอ้โหมาแล้วเดี๋ยวนี้ชนะ
วิ่งกูวิ่ง ไอ้ที่วิ่งกูวิ่งว่ะ
ทำไมพี่คุณวิ่งไวยังอ่ะ
อะไร วิ่ง อะไรวิ่งได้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 
ดู เดี๋ยวนี้ชนะแน่นอนอุ้ยตัวอะไรตามมาแล้วนั้นนะพี่คุณ
โอ้ยพี่คุณ
เดี๋ยวนี้ตามมาแย่พี่คุณ
แล้ว
เดี๋ยวนี้จะชนะแล้วเดี๋ยวนี้จะชนะแล้ว
พี่กูวิ่ง
จะชนะแล้ว โอ้โหอ่ะ ดีโดนตาเล็กไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ว่าอะไรมีอะไร
พี่คุณไปไกลแล้วอ่ะ
ฮะไม่ก็วิ่ง โว้โว้โว้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่คุณไปทางนู้นดิวิ่งดีๆ
โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้
อะไรนะ
มีไม่มีโอ้เดี๋ยววิ่ง โอ้ย พี่คนล้มเจ็บปะเปล่า
เดี๋ยวมีคนจะโดนแล้วมีคนจะโดน
วิ่งวิ่งโก้โก้วิ่ง
อ่ะ
ไม่รู้
โอ้โหเดี๋ยวนี้วิ่งเร็วแล้วพี่คุณ
พี่คุณจะทำวิ่ง
ไหนพี่คุณไปไหนแล้ว
ให้พี่คุณดูนี่วิ่งคุณดูนี่
โอ้โหเดี๋ยวพี่จะแซงแล้วจะแซงแล้วแซงผู้หญิง
นี่อะไรโอเค เฮ้ยได้แมวมือใคร แมวเนี่ย เอ๊ะแมว
โอ้แมวแมวแมวจัดการ โอ้
ไปพี่วิ่งเอาเดี๋ยว
เบบีก็อยากเล่นเหรอ เดี๋ยวเบบีโตกว่าค่อยเล่นนะคะ โอ้ยมันดู โอ้โห500แล้วพี่คุณ
ตอนนี้ ไม่ เป็นวิ่งไป อ้าว
เดี๋ยวดีวิ่งเดี๋ยวดีวิ่งเดี๋ยววิ่งชนะ โอ้โห พี่คุณชนะแล้ว
โอ้
เดี๋ยวพี่ชนะ โอ้ย เดี๋ยวนี้เข้าไปใหม่รอสักครู่ พี่คุณชนะให้ได้นะ
ให้พี่คุณชนะ
ไหนพี่คุณชนะ
ไปนู่นนู่นไว้
เออนั่นน่ะโอ้โหพี่คุณจะแซงแล้วนะพี่คุณแซงแล้วเอ้ยโอ้โหแข่งกันเลยนะครับ
นู่น โอ้มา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 
เอาพี่คุณชนะนี่
เอามา
โอ้เกมนี้วิ่งกับจริงเลยฮะ ใส่ iPad จะไม่ได้เรื่องแล้วพี่คุณหลุดบ่อยจัง
ปล่อย
อ๋อตัวเองมาซื้อตรงนี้นี่เอง
เอ้ยเนี่ย
อ๋อตัวเองมาซื้อของในตรงนี้นี่เองไม่บอกกันเลย คุณนี่ร้ายกาจจริงๆเลย
ก็จะวิ่ง วิ่ง
นี่นั่นนะ
โอ้โห
โอ้โห แมว โอ้โห ให้คุณร้ายกาจไม่บอกกันเลยอะแหม
What
ไม่ให้เดี๋ยวนี้ใส่ของเลยตัวเองใส่ของอยู่คนเดียว
อามี่
ร้ายกาจจริงๆเลยนะคุณเนี่ย เดี๋ยวนี้เข้าไปก่อนเดี๋ยวแก้
เออาอุมากะ
น้องร้องเห็นแล้วนะ โอ้โห น้องก็บุญๆหน่อย น้องบอกหมาหมา
มามาเมยยังวะ
หมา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 
มา
โอ้ ไม่ชอบ หมาหมา แม่คุณมาเปิดไข่เล่นนี่เอง แบบนี้ไม่เล่นนี่เอง มาดูหน่อย อันนี้กำลัง stream อยู่เนี่ย คุณมาแอบเปิดไข่นี่เองอันนี้โอ้โหตัวอะไรอะถุงถั่ว
อุตัว
เดี๋ยวพี่ซื้อมั่งเดี๋ยวพี่ซื้อมั่ง
อัน นี้ หัน ว้ายยยย ก็ดูวิกูวินา
แง่ เสียใจ
เฮ้นี่ ปุ้งปุ้ง เอา แล้วแม่
โอ้โหทำไมวิ่งเป็น อย่างกับจรวดไปเลยแต่เฮ้ยซูเปอร์เร็วเหมือนกันเนี่ย โอ้ยคนนั้นวิ่งไปนู่นเลยอ่ะคนนั้นเลย
วิ่งวิ่ง
อ๋อพี่คุณอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห อ๋อให้ตัวแรกดีสุดแล้วพี่คุณ
นี่
อ๋อใส่สามตัวนี่เอง ต้องมาใส่สามตัวทุกรอบเลย
ว้า มัน
พี่คุณอยู่ไหนแล้ว
เอ้ยเอ้ยมี
พี่คุณอยู่ไหนแล้วนั่นน่ะ ลูกตัวนั่นน่ะโอ้โหอยู่ตั้งไกลเนอะพี่คุณชนะแน่แน่ชนะไหม อ๋อชนะ
นี่ว่าอะไรนี่ไป
พี่ชนะแล้วเนี่ย
พี่กูจะตาหนามีอะไรอะไร
พี่คุณอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ไหน
พี่คุณจะชนะได้แล้วเนี่ย
พี่กูจะตาหนามีอะไร
โอ้ อยู่ตั้งไกลอะตัวนี้
นี่นี่ให้
อ่ะอยู่ดีมัน โอ้โหได้เงินเพียบเลยพี่คุณ
วิ่งนี่ วิ่งวิ่งมาวิ่งอะไป
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โห
โอ้โห
ดิ
โอ้โห
อากูวิ่ง
ไม่แต่พี่คุณก็วิ่งไวขึ้นนะเนี่ย อืม โอ้โห นี่พี่คุณมันมาตรงนี้ ไอตัวนั้นยังตามไม่ทันตัวไอตัวบอสไม่ โอ้โหมาแล้วเหรอ โอ้ใครโดนกินไปแล้วแหวะแหวะ
ไปวิ่งวิ่งวิ่งอุ้มมาค่ะวิ่ง ไป มาค่ะวิ่งไป โอ้โหโอ้โห วิ่งกูจะ ไป ว้า
เอ้าชนะแล้วนี่